สี่ตัวในโลเดียว ของทราตัวกาชา สามพันสองร้อยเก้าสิบสอง ใบ เราจะไปทำการสุ่มกาชาหาสี่ตัวละครโซระหน่วยกระทิงดำทุกคนเข้ามาแล้วนะแล้วก็วาเนซ่าร่างด้ายแดงแห่งโชคชะตา มีหนำซ้ำยังมีสองตัวตึงจากหน่วยรุ่งอรุณสีทองระดับหัวหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองวิลเลียมร่างชุดเต้นรำครับและน้องมิโมซาร่างชุดเต้นรำเช่นกันเริ่มจากโซระก่อนเลยแน่นอนครับทุกคนการที่เราเตรียมตั๋วกาชามาถึง สามพันสองร้อยเก้าสิบสอง ใบเนี่ยจัดสุดทุกตัวครับห้าดาวตัวละครรวมถึงการ skill ห้าดาวทั้งสี่ตัว
อาจารย์เอก
และมาถึงปู่เราลืมตาครับวันนี้เหมือนจะเปิดดีเว้ย
肉
โอ
許さない。
้
殺してやる。
ยฟาน่าทุกคน
私たちの憎しみを。
โอ้ เหมือนเจดีสุดท้ายเกลือทุกคน นะ เฮ้ยเฮ้ย คนเราคงไม่เกลือสองรอบ
身分と力の差を見せつ
ใช่คนอย่างมึงนี่แหละเกลือสองสามสี่ห้าหกเจ็ดรอบติดต่อกันก็เคยมาแล้วนะตู้หนึ่งอ่ะจำได้เลยขึ้นใจเฮ้ยทำไมมันมาบ่อยขนาดนี้นะกอร์ดอนมารัวๆนะครับทุกคนอย่าบอกนะเราจะได้หน่วยกระทิงดำ
僕の友達にな僕の僕の
โซระผมว่าใช่
俺はただの
มาเลยฉันก็แค่ซุปเปอร์จอมเวทที่บังเอิญผ่านมาต่างหากมาแล้วครับผมโซระ
通りすがりのスーパー魔導士のなり損ないだ。俺はお前らを茶化しに。
เด็กปากเสียมาแล้วจ้า โซระอีเดียเลยนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับ มาสายไปหน่อย
โอ้โหตัวนี้ในอนิเมะยังปั่นป่วนในเกมจะขนาดไหนและไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าต้องเป็นสาย debuffer ครับผมสายก่อกวนส้นตีนชาวบ้านเขาชัดหาอีกห้าตัววันนี้เราต้องสุ่มกันประมาณห้าตู้เลยนะทุกคนรวมการ์ด skill อ่ะเพราะงั้นเราไปกันอย่างไวเลยดีกว่าเราเตรียมตัวกาชาตึงๆมาแล้ว สามพันกว่าใบ อืมไปครับเอื้อ โซระไปไหนหมดจ๊ะมาแล้วมาทุกคน โอ้ยกล้วยเอ้ยแปดสิบใบแล้วครับผมเพิ่งได้มาแค่ตัวเดียวเก้าสิบใบเออหนึ่งร้อยใบตัวที่สอง มาการ์ด skill โซระ สวยทุกคนเคเค การ์ด skill มาหนึ่ง ไปครับร้อยห้าสิบแล้วนะ ขอตัวละครอีกหนึ่ง แม่งออกมาสี่ห้าตัวกูได้แค่ตัวเดียวหลุด rate ไปแล้วสี่ชอบยา โอกาสได้โซราคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอกาสได้เฟอร์โกเรียนคือ ศูนย์จุดศูนย์หกสองเปอร์เซ็นต์ แต่กูได้เฟอร์โกเรียนสองตัวโอ้โหกูท้อกูท้อเอามาสามตัวเลยมะเฟอร์โกเรียนอ่ะแหม่การันตีครับทุกคนเรียบร้อยได้การันตีมาอีกตัวหนึ่งยาวๆครับต้องหาอีกสี่ตัวเลยนะทุกคนสองร้อยยี่สิบใบแล้วครับตัวที่สามมาจับ แม่หลุดยับครับ อือ เฟอร์โกเลียนอีกแล้วอ่ะ เฟอร์โกเลียนมาอีกไหม เออไปอย่างนี้ดิวะ สุดยอด ขาดอีกสองจบจบในการันตีนี้แน่นอนการ skill มาสองแล้วเนี่ย อุ้ย ยังดีได้ใบนึงดีแม่งไม่หลุดมาสองโอเคโอเคโอเคอยู่แบบนี้ทรงดีทุกคนสามร้อยใบแล้วนะ ขาดอีกสองตัวเองไปไหน แสงแสงแสงไม่มาเลยนะทุกคนมาแล้ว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  กูท้อ เอ่อก่อนจะถึงการันตีรอบนี้ขอตัวหนึ่งได้ไหม ขอตัวเดียว นะ ขอตัวเดียวขอ โอ้ แจ็คมารัวๆเลยอ่ะขอแค่ตัวเดียวเองนะเว้ยกูขอแค่ตัวเดียวไม่ไม่ให้เรียบร้อยฮะการันตีแต่เฮ้ย โอ้ยเกินสี่ร้อยใบจนได้สำหรับโซราทุกคนแค่ตัวละครสี่ร้อยสิบแล้วสี่ร้อยยี่สิบจบจบจบ อ่ะอยากจะด่านภาษามองโกลีสี่ร้อยสี่สิบใบ ผมว่าการที่เตรียมตัวเยอะเนี่ยไม่ดีเกมมันรู้ไว้ว่าไอดีนี้มีตัวเยอะสูบมันมาให้หมดอย่าให้มันเหลือตัวไปใช้ตัวหน้าชัวร์พระราชาอาณาจักรโคเวอร์ชัวร์ครับเขาทำอย่างนี้แน่นอนอืมนั่นแหละแล้วเราก็เข้าสู่สี่ร้อยเก้าสิบใบครับฮะ เอออย่างน้อยก็ยังให้การ skill มายังดีนะยังดีห้าร้อยแล้วครับการันตีเลยไหมหกร้อยอ่ะการันตีเลยไหมฮะฮะ เออการันตีไปเลยห้าร้อยยี่สิบเว้ยเออดี ดี ห้าร้อยสาม มาสองนี่ต้องมาสักตัว จบครับโดนไปห้าร้อยสามสิบใบกว่าโซระจะห้าดาวเจวาเนซ่าได้แดงกันต่อเลยไปไป ลากรีมัวไม่มาจ้า สิบดวงแรกของเจ๊คือเกลือหลุนล้วนได้กระตุกหน่อยดีได้กระตุกหน่อยเจ้าเหมียวแดง ได้กระตุกกับพี่ไก่สกินหน่อยเฮ้ยเออได้กระตุกกับทุกคนอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ้วก้อยกระตุกสองโลผมว่ามาสองเชื่อผมคิวกระตุกกันเนี่ย คิวได้แล้วว่ะทุกคนเรียบร้อยฮะ อุ้ย สวยสวย skill เขากับตัวละครเลยปลาแกไม่ฮะ skill สองอันสองเล่มแล้วเนี่ยโอ้โหมึงจะหลุดไปกระทุ่มทำไมวะลมหายใจเพลิงแต่ดีอยู่ทุกคนยังไงเราก็ทำการ์ด skill ห้าดาวอยู่ละ มาเยอะนะลูกอ๋อใช่ทุกคนตู้วาเนซ่าเนี่ยจะเป็นตู้ที่งานช้างที่สุดของวันนี้นะเพราะว่าเธอไม่มีตู้การ์ด skill ทุกคนเราต้องสุ่มตู้ตัวละครจนการ์ดมันห้าดาวไอ้วาเนซ่าเนี่ยมีโอกาสเอาผมไปพันใบบวกๆถ้าผมซวย ก็หวังว่าอย่าเป็นอย่างนั้นขอร้องแตก มาแล้วหลังจากที่เงียบกริบมานานกรีโมเล่มนี้เป็นของไม่ใช่แล้วจ้าไม่ใช่ของวาเนซ่าแล้วจ้านี่เป็นการ skill มาได้เอ้ยเอ้ยสวยเนี่ย skill มาแล้วสองตัวละครยังไม่มาอันนี้คือดีนะเพราะไม่มีตู้การ skill ที่บอกไปอันนี้คือดีฮ่าแล้วตัวละครมันตามมาแล้วไงเพื่อนๆฮ่าฮ่ากรีมัวเล่มนี้เป็นของหน่วยการทิ้งดังแน่นอนครับทุกคน
運命の赤い糸が
ได้แดงแห่งโชคชะตาจะลงทันเจเอ
あなたを導くわ。私もあなたに乗っからせてもらおうじゃ。
ตัวแทนแห่งจันทรา จะลงทันพวกแกเอง
อยากจะควักลูกตาออกมาล้างสไลด์ไหว
มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว Yes โว้ very good
โคตรอูมเลย
แบบนี้ไปยังขอร้องกูมึงเจ็บปะ กูอยากได้เวเนซ่ากูได้แม่มัน
งั้นก็จงรับโทษทัณฑ์ที่บังอาจขัดขืนราชินีซะ
แม่งมาสอนแม่งหลุดหมดเลยเฮ้ยการ์ด skill เฮ้ยทุกคนเอาว่าเอาว่าเอาว่าเหมือนจะไม่เกลือนะตู้เนี้ยไม่เกลือจริงทุกคนได้การ์ดสามใบ ดีมาก พอการ์ดไม่มีการันตีด้วยไงผมต้องหาหกใบอะทุกคนอันนี้ได้มาครึ่งทางแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อืมนึกว่าจะมาสองดีดีดีฮึบฮึบ ร้อยเจ็ดสิบใบแล้วตัวนี้เฮ้ย อืมไม่ต้องมาว่าความสิ้นหวังให้กูทุกครั้งก็ได้นะตัวละครสามทุกคน แล้วการ skill สามในการันตีแรกโคตรดีอันนี้ดวงดีจัดเฮ้ย มาหมดทุกร่างฟาหน้าร่างสามตาสี่ตาห้าตา
องค์เทพสามตาละมาดนใจ องค์เทพสามตาละมาดนใจ
มาแล้ว เย้ อีกสองตัวจบ แต่การ์ด skill เนี่ยไม่รู้จะจบเปล่าชี้หายเลี้ยวมา ใบที่สี่สวยสวยสวยกันสองใบกัน skill กันสองใบทุกคน ลุ้นการ์ดเนี่ย ฮึบ เย้อีกใบเดียวอีกใบเดียววิดวงดีจัดตู้ดีถ้าดวงซวยคือแบบไหนก็ให้นึกถึงตู้จูเลียสครับผมได้ตัวละครมาเป็นยี่สิบกว่าตัวนะแต่การ์ด skill ไม่มาเลยอุ้ยใบสุดท้ายเองอ่ะเฮ้ยตัวละครไม่มาช่างมันโฟกัสการ์ด skill อะไรเนี่ยใบสุดท้ายแล้ว อู้แชนสี่ร้อยสิบใบแล้วครับสำหรับตู้นี้ ฟาน่ามาเยอะจริงวันนี้เยอะมากหวัดดีจ้ะ ครบแล้วครับห้าดาวแล้ววาเนซ่า สี่ตัวในโลเดียวใจหมดเลย แต่แต่กูห้าดาวแล้วไงมึงมาทำโอ้โหจบจบไม่จบทุกคน ใบสุดท้ายอย่าเยอะเฮ้ยผมกดเพลินไปหน่อยอะตั๋วกาชาผมใช่ป่ะใช่หมดไปพันกว่าใบทุกคนชี้หายเลี้ยวโอ้ my goodness มา เออ เรียบร้อยครับการ skill ห้าตัวละครห้าดาวแล้วสำหรับวาเนซ่าและต่อไปก็ถึงคิวของหน่วยรุ่งอรุณสีทองแล้ว มาแล้วจ้า เปิดมาเหมือนจะได้กิมมัวของหน่วยรุ่งอรุณสีทองว่ะคนหน่วยรุ่งอรุณสีทอง ปัง จบ จบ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 หน้าโดนในสิ้นหวังมาความสิ้นหวังอีกสักรอบแล้วมึงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเกลือแต่เราได้ทุกคนตัวรุ่นสีทอง
あの方の信頼に応える。
เออเออฮะโอเคได้การ skill ทุกคนใจ <laughs> มาแล้ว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 ได้หน่วยรุ่นสีทองเราต้องหามิโมซาด้วยนะครับ อย่างละหกตัวจุกจุกมาแล้วมาแล้วทุกคน โอ้ย มึงให้หน่วยรุ่นสีทองกูที่มันหลุด rate ชอบชอบจริงๆไปแล้วร้อยใบได้ตัวเดียวเฮ้ย อ่าเจริญ เฮ้ยเฮ้ย อย่างดีได้มาใบหนึ่งของมิโมซาเฮ้ย โอ้ฟาม่าวันนี้มากี่ตัวแล้วอะ หลุดอีกปะ เจริญมาหมดยกเว้นตัวตู้เลด ครับ สวยวิลเลียมมาสองแล้วครับและก็ได้วิลเลียมมาเป็นสามส่วนการันตีนี้ได้เป็น ใครนะ โอเคมิโมซาผมทำไมเราไม่ไปงานปาร์ตี้ด้วยกันล่ะ ชวนอัตตาเปล่าระวังโดนโนเอลจ้วงหน้านะเป็นสายฮิวเหมือนเดิมนะครับมิโมซาเฮ้ยอลิสโต หน่วยรูสีทองแม่ทองจริงทองยันหัวมันเลยไอ้น้องทำไมมันเงียบยาวขนาดนี้เนี่ย ฮะ ฮะกาสกิล บักมาส กาสกิลแล้ว very good แต่ตู้นี้ไม่ต้องกังวลเรื่องการ์ด skill เพราะว่ามันมีตู้การ์ด skill ให้เราสุ่มการันตีครับ โอ้โหวิลเลียมวิลเลียมสี่ตัวแล้วอะมิโมซาเพิ่งได้ตัวเดียวเองห้าตัวป่ะเนี่ยวิลเลียมอ๋อ มิโมซาสองแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองใบ ยังดียังดียังดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ชี้หายแล้ว วิลเลียมแวนแจสของเราห้าดาวแล้วมิโมซาก็เพิ่งดาวเดียวเองอ่ะอันนี้งานเข้าจริงทุกคนชี้หายแล้วอันนี้งานหยาบอยู่นะเพื่อนต้องหามิโมซาสี่ตัวเลยนะในตู้ที่ต้องลุ้นว่ามันจะหลุดไปหาวิลเลียมหรือเปล่าเนี่ยแวนแจนยับอ่ะโอเคแต่การ skill มาได้ครับอย่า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  เอออันนี้ดีอันนี้ดี คัด สวยสวยเพื่อนถือว่ามาสุ่มการ์ด skill เล่นแล้วกันนะถ้าการ์ด skill เต็มก่อนตัวละครก็ฮาดีนะอย่าอย่าอย่าอันนี้ก็อย่าอย่าเลยอันนี้รุ่นย่าเลยรุ่นยายอย่านะ <laughs> หลุดยับเฮ้ยเฮ้ย ตั๋วกาชาหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะเฮ้ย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 แม่มดมารัวโห ไม่ได้โมซาสักตัวเลยเหรอการันตีเนี้ยเออ ได้หัวหน้าหน่วยลูกสีทอง อย่าเออ ขาดอีกสามตัวจะรู้อ่ะ ขาดเยอะจัด โอ้ ถ้ารวมตั้งแต่เซิร์ฟเปิดอะผมได้ไอราชวงศ์มาร้อยกว่าตัวแล้ว เฮ้อ ดีดีดีน่าจะไม่ต้องไปสุ่มตู้การ์ดจริงกันเนี่ยทำเป็นเล่นเกลือขนาดนี้เป็นการสุ่มกาชาที่โคตรสะใจนะทุกคนคลิกจนแบบไม่รู้สะใจหรือท้อนะพันกว่าโลแล้วเนี่ยทุกคนจะ สองพัน โลแล้วอีกนิดนึงอย่าให้ถึง สามพัน นะนะเฮ้ยมาสาม <laughs> ขอแค่ตัวเดียวพอไม่โลภ เย้ มาสอง กูน้ำตาจะไหลขาดตัวเดียวจบทุกคนหัวเราะอยากจะร้องไห้ที่น้ำตามันไม่ไหลออกมาเนี่ยเพราะผมเจ็บจนชินชาแล้วยังไงล่ะไอ้ที่แม่งมอบความเจ็บปวดให้ผมทั้งหลายแหล่เนี่ยพวกมึงทั้งนั้นสามตาสิ้นหวัง ราชวงศ์ตะกแตน เอื้อมิโมซาอีกตัวเดียวเท่านั้นการันตีนี้อย่าหลุดไปวิวอย่าเฮ้ยมีให้ลุ้นก่อน งั้นการันตีอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะมีโมซามีโมซามีโมซาอย่า อย่ามานะไอ้กระสอบทรายอรุณสีทองอย่า อย่าอย่าอย่า เสียงผู้หญิง
土足で踏み入れたことを後悔させてあげよう。
กวนตีนจริงๆ
すべてはクローバー王国の繁栄の。
กูโรดาโฮฮาโฮหน้ามึงอีก โอ้โคตรเปลืองตั๋วตัวสุดท้ายเนี่ย มึงจะเล่นตัวทำไมวะ หนึ่งในสองโอเคลาก่อนลาก่อนโอเคเรียบร้อยตัวละครเราห้าดาวสี่ตัวสุดท้ายเหลือการ์ด skill มีตั๋วจากการซื้อพาร์ทแลกได้ใบหนึ่งแลกวีรูครับผมตอนนี้ขาดอย่างละสองใบนะในร้านค้ามีให้แลกครับเอากองเกลือของเราไปแลกอย่างละสองใบได้เลยเนี่ยไอ้วิลเลียมที่เราได้เกินมาแลกไปเลยจ้าเกลือไปให้หมดเอาไปเกลือสิบหกก้อนเราแลกการ์ด skill วิลเลียมมาเอ้ยเช็คก่อน เดี๋ยวแลกผิดไปเลยจู้ อีกสองอีกสองพวกแก๊งทรพีเนี่ยลิดมึงไปทั้งตระกูลมอบแก๊งพานี้ได้มาไปสิบหกตัวแล้วการ์ด skill มิโมซาสองใบ ครบคืนห้าดาวให้มิโมซา ห้าดาว <laughs> อย่างเจ๋งตามด้วยการ์ด skill ครับผม ซัดไปปุ๊บปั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 ๊บถ้าเราใส่การ์ดดอกไม้งามในงานเต้นรำให้กับมิโมซาร่างชุดเต้นรำเนี่ยเวลาที่มิโมซาใช้ skill เนี่ยจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับทั้งทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็กลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแล้วก็เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทน ถือว่าดีกว่าศูนย์ดาวแบบ สองถึงสาม เท่าตัวเลยครับแรงขึ้นเท่านึงโอกาสจาก หกสิบ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าหน่วยต่อเลยครับทยอน หาดาวตัวที่สอง มาแล้วจ้า พลังความเกลือ หาดาวครับการ์ด skill วิลเลียมอุ้ยห้าดาวเอาสุดทุกอย่างทุกๆ turn จะ heal ให้กับเพื่อนที่เลือดน้อยสุดในทีมและ heal แรงตามพลังป้องกันของตัวเอง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่โทษทีห้าดาว ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบสามเท่าและต่อไปวาเนซ่าด้ายแดง ขึ้นห้า ห้าดาวเย้ บัมบัมวาเนซ่าด้ายแดง ถ้าตัวเองได้รับพรแห่งการปกป้องอยู่น่าจะเป็น skill ที่เกี่ยวกับด้ายแดงนะทุกคนทำให้ลดความเสียหายถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอห้าดาวก็กลายเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ศูนย์ดาวกับห้าดาวผมว่าไม่ได้ลืมล้ำขนาดนั้นนะแต่ก็อึดขึ้นเอาเรื่องเยอะโซราพร้อมห้าดาวหรือยังพร้อมแล้วละแซบไป ห้าดาวแล้ววันนี้โคตรสุดตัวละครห้าดาวการ์ด skill ห้าดาวสี่ตัวการ์ด skill อีกสี่ใบบ้าบ้าจัดโคตรคลั่งกายหงิดคลั่งไปแล้วมาฮะการ์ด skill แต่ตัวนี้ยังไม่ครบนะครับผมขาดสามใบและแน่นอนว่าเราเอาครบอยู่แล้วครับการ์ด skill จออุบาระเทียมทานนะครับผมจะไม่มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะให้ผล buff เพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับเพื่อนร่วมทีมทั้งตี้เป็นเวลาสอง turn เลยนะแต่ต้องเป็นเวลาที่เราโดนสาย attacker โจมตีนะทุกคนถ้าห้าดาวโอกาสที่ว่าก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และพลังป้องกันจากเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และตู้นี้ไม่ต้องห่วง ตั๋วกาชาเราจะไม่สูญสิ้นเพราะเรามีตู้ step up ได้การ์ด skill สามใบพอดี <laughs> ขาดเพชรพรีเมียมนิดนึงก็เดี๋ยวไปเติมร้านสักครู่นึงก็เดี๋ยวตัดมาตอนที่การ์ด skill อันนี้ห้าดาวบวกกับผมปั้นสุดทั้งสี่ตัวละครแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวทั้งสี่ตัวครับทุกคนเตรียมรับชมความในวันในมาตึงในมากดได้เลยในเวลาสั้นนี้การ์ด skill ของโซระเราก็หกดาวแล้วเราจะเอาแต่ละตัวไปหนึ่งรุมสี่กับใจเรากันจะมีตัวไหนไม่ไหวบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับก็อาจจะมีมิโมซาที่ไม่ไหวนะครับเพราะมิโมซาเป็นสาย heal เปิดไปด้วยกับดักมาโฮกันเลยครับผมเวทมนต์กับดักกับดักสะท้อนกลับเพื่อหลอกล่อให้ไก่มาติดกับเรานะครับผมแล้วก็เชือดซะ
ขอบใจที่ช่วยรับบทเป็นตัวล่อให้นะ
มาแล้วครับผมพลังป้องกันจะมหาศาลนะครับแล้วมาแล้วไงล่ะฟินรัน buff speed โอ้โห combo มาแล้วครับผมเราจะสามารถซ้อน damage ได้นะครับตีตรามาแล้วก็ถึงสอง damage ซ้อนไปเจ็ดร้อยยี่สิบ damage ครับตอนนี้พลังป้องกันของเราจะเพิ่มมหาศาลนะครับผมจากการ buff ultimate skill เพิ่มไปถึงสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์และจูเลียของ ultimate skill มาครับผมโดนไปสองสี่ damage เราซ้อนไปหมื่นแปดพันครับผมแค่ยืนเฉยๆก็ลงไปขึ้นหลอดทำจูเลียนของใจเราแล้ว ultimate skill สาดมาต่อมาก็ damage เราก็ซ้อนไปแปดพัน damage ครับผมยิ่ง damage แรงยิ่งสะท้อนแรงแต่เราสะท้อนไม่แรงเลยเพราะใจเรา damage เบาอุ๊บ ลำมายาวๆผมเราก็ยิงซ้อน damage ไปยาวๆอยู่เฉยๆก็อาจจะชนะได้นะครับเนี่ยผมจากคู่มาหนึ่งพัน damage ก็ซ้อนไปเจ็ดพัน damage โซล่าของเราด้วยลงไปแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นตอนนี้หายตามไปเรียบร้อยนะครับผมตีมันมาจากมีเรื่องซ้อนไปเจ็ดร้อย damage ก็มาเนี่ยครับผมหน่วยเอลสร้างโล่โอ้โห barrier สร้างโล่เป็นแสนต้องกลัวไหมครับเนี่ยแปดร้อย damage ซ้อนไปห้าพัน damage นะครับผม ทำอะไรครับ เอ๊น้อยสุด damage ซ้อนไปแปดร้อยสี่สิบสาม damage แล้วถึงคิวของเราแล้วแค่นี้ยังไม่พอกับดักอันเดียวไม่พอหรอกครับตั้งกับดักไปอีกอันหนึ่งเลยครับผม skill สองก็เป็นการตั้งกับดักเหมือนกันแล้วพลังโจมตีเวทของศัตรูทั้งทีมเลยนะครับมาจ้าโอ้โหเดี๋ยว combo ไม่ไหวแน่ๆเลยอ่ะโอ้กระสุนจับคู่มาอีกแล้วอ๋อมาสิจ้าและการตีธรรมดาของโซระเนี่ยก็จะตั้งกับดักให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีมากสุดในทีมด้วยนะครับผมตอนนี้เรามีโซระแค่คนเดียวก็จะตั้งกับดักให้โซระนะครับนี่ล่ะสามหมื่น damage จูเลียสลงไปนอนจูบดินจ้าแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ด้วย skill ของเขา โอ้ยโนเอลเจ็บนะไอ้บ้า เอ้ย ซ้อนเลยครับแบบ damage ส่งจูเลียสไปเกิดกันเลยจ้าถ้าจะขัดเวทมนต์โดนชนชั้นสามัญชนไปดี เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโนเอลปี damage เดี๋ยวร้อยไปเนี่ยโนเอลโนเอลโนเอลอ้าโอ้โหสร้าง barrier เหมือนน้องโซราจะชี้หายแล้วครับผมตั้งกับดักไปอีกทีนึงครับแล้วก็เตรียมโดนเจเรากระทืบได้เลย combo ใจเราแต่ว่าภูมิใจมาแล้วครับผมเตรียมคิดเตรียมคิดเตรียมคิดคิดไว้อ้า เออหนึ่งรุมสี่ไม่ไหวครับสำหรับโซระก็ไม่แปลกนะครับเป็นสาย debuffer ถ้าไหวก็คือแบบเกิน
โอกาสที่จะชนะคนพวกนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำลองหัดใช้สมองกระจ้อยร่อยในหัวนั่นคิดดูบ้างก็ดีนะ
ส่งหัวหน้าหน่วยรุ่งฤาษีทองร่างงานเต้นรำมาแก้แค้น
強くなってもらわねばね。
อาจจะไหวเพราะว่าเขาพลังหนึ่งแสนและเป็นสายแทงด้วย
นี่แข็งต้องชำระ
มาแก้แค้นกับโซระหน่อยมาเต้นรำกับพี่ไหมจ้ามาถึงเราแจก debuff สตีพิฆาตศัตรูทั้งทีมไปก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ช็อตใส่ฟินรันไป หกพันห้าร้อย damage จากนั้นชาลอตก็โดนช็อตต่อ หกพันห้าร้อย damage ครับผมก็งงเหมือนกันนะครับผมหัวหน้าหน่วยรุ่นสีทองเป็นผู้ใช้เวทมนต์พฤกษาแต่มึงใช้พันปักษาลังไหลได้ไงวะเนี่ยมาช็อตศัตรูเฉยเลยโดนช็อตไปห้าพัน damage สำหรับจูเลียสและที่เป็น skill ของจูเลียสมาครับผม stun ใส่ทีมของเราแต่เสียใจด้วยนะครับผมเข้าสู่ turn ของเราปุ๊บ passive เลือดเด้งเออเป็น passive skill ของการ์ดนะครับที่เรา up ห้าดาวเมื่อเข้าสู่ turn ก็เลือดเด้งแบบนี้เลยอันนี้คือเรายืนไปได้แบบพัน turn นะไม่น่ามีวันตายอะทุกคนเนี่ยฮะใจเราก็รำไปเถอะเดี๋ยวพอเข้าสู่ turn ของเราก็เลือดเต็มใหม่อ่ะสร้าง barrier สร้างไปจ้า combo มาครับ combo มาครับอ่ามายาวๆมายาวๆมายาวๆ combo ตีตาที่ภาคภูมิใจโนเอลรับ skill มาเข้าสู่ turn ของเราโอ้โหเลือดเด้งเกือบเต็มใหม่อีกครั้งแล้วตอนนี้เราหาย stun แล้วไงเวทพฤกษามาโฮมันไม้ของพ่อ
すべてはクローバー王国のために。
ต้นไม้ของพ่อจริงสร้างได้ไปทั้งที่ครับผมแต่ว่าเจาะโล่จะเราไม่เข้าเลยจริงๆเอาเมล็ดกาฝากไปกินปิ้วโอ้โหเกือบตุยเลยนะท่านจูเลียสจริงวิลเลียนเนี่ยต้องเอามา combo กับตัวที่มี buff โต้กลับให้กับเรานะครับเช่นชาลอตฟ้าแต่ไม่เป็นไรฮะเราหนึ่งรุมสี่ไหวแน่นอนนี่ฮะดูเลือดไม่กระดิกเลยทุกคนไม่กระดิกจริงๆโอ้โหเลือดเต็มอีกแล้วลาก่อนจูเลียสขึ้นมาใหม่จ้ะขึ้นมาคุยกันใหม่ขึ้นมาคุยกันใหม่ขยันสร้างโล่วันดีจ่ายเลือดเต็มอีกแล้วนะจ๊ะอ่าสดชื่นท่านจูเลียสข้าแอบฝังเมล็ดกาฝากตัวให้แล้วเมล็ดกาฝากจงเติบโตอย่างฉับพลันเออหล่นเลยนะครับผมทะลุโล่โนเอลตายจูเลียส ชิวๆแล้วฮะแบบนี้วี ultimate skill โบมแล้วเลือดพี่ก็กลับมาเกือบเต็มครับตามน้องแล้วโนเอลอันแน่เมล็ดกาฝาก แสนสามง่วงเลยไหวชิวครับสำหรับหัวหน้าหน่วยรุ่นสีทองร่างงานเต้นรำหนึ่งรุมสี่กับใจร้าวไหวไหวแบบชิวๆด้วยเลือดไม่กระดิกและปิด job ให้มันอลังการหน่อยบูมเรียบร้อย
光栄に思う。
<laughs> ต่อไปเราใช้สองตัวนะครับสองตัวก็อาจจะไม่ไหวก็ได้นะครับทุกคนเพราะวาเนซ่ากับมิโมซ่าเนี่ยเป็นสาย support กับสาย heal อารมณ์เหมือนพูดเห็นภาพง่ายๆเหมือนเอาอลิสกับเฮเลนมาอยู่ทีมเดียวกันแล้วเจอกับพวกฟลอเรนติโนรำยับยับมาแน่แต่ไม่หวั่นอยู่แล้ว ultimate skill ด้ายแดงโชคชะตาได้รับ buff คงกระพัน buff ให้กับ มิโมซ่าเลยครับคงกระพันจะทำให้เราไม่โดน damage นะทุกคนท่าสองชวนเต้นรำ buff เยอะแยะมากมายหมด buff ให้วาเนซ่าเลยโอ้โหฮิวขึ้นมาใส่ห้ามาดิจ้า ultimate skill มาโดนคงกระพันเห็นไหมครับไม่ลดเลือดนะครับผม ultimate skill โอ้โหเรียบร้อยครับเกือบตายวาเนซ่ากู bye bye วาเนซ่า เตรียมขีดเร็วๆนี้ เอื้อ แต่ไม่ต้องห่วงอย่าใจเสียเพื่อนๆอย่าใจเสีย อย่าใจเสีย คงกระพันนะโกงกว่าไม่ย่อท้ออ่ะดูดิคงกระพันเลือดไม่กระดิกคงกระพัน คงกระพันมหาอุสุดๆนะครับผมไม่กระดิกเลยเลือดเจอ buff คงกระพันไปไม่ย่อท้อถึงกับเกาหัวยินดีต้อนรับสู่งานเต้นรำโอ้โห ชุบขึ้นมาเลยจ้า พี่มาแล้วน้องจากขาแม่เมินเคยโดนได้แดงเคียนป่ะนี่ล่ะโดนไปสักทีละกันขึ้นมาเด้โอ้ยโอ้ยโกรธเหรอกระสุนตะกร้าดอกบาแอปปิลและฮิวนะฮิวมาสามหมื่นเก้าแรงจัดโลมาโลมากลัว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  ได้แดงการปกป้อง ปกป้องมิโมซ่าครับได้มาป้องกันอย่างสมบูรณ์เออมาสิจ้ามาสิจ้าโอ้เลือดเด้งอ่ะมาดิสุจากคู่อ่ะมาดิเลือดเด้งนะเลือดเด้งนะเลือดเด้งนะเด้งนะ ultimate skill อะพี่ไหวเลือดเด้งสู้เด้งสู้ดึงดังเลือดเด้งจากพรจากการปกป้องของวาเนซ่านะครับทุกคนนี่ครับเอากระสุนกาฝากไปสามหมื่นโอ้ฮิวกันไปฮิวกันมาท้อนะสิตีไม่ตายสักทีแต่ไม่ต้องท้อนะเพราะว่ามันจบลงแล้วลาก่อนจูเลียตโบ สองแสน support บ้านไหนก่อนเหมือนโดนเอาลิ้นเอาไม้คอสองแสนปาบอุ้ยสร้างโลไว้ก็ก็เกลือ เออข้างแล้วนะช่วยวาเนซ่าเต้นรำ buff กันไป buff กันมา มาสิจ้าคงกระพันให้มิโมซ่าครับผม เจอ buff คงกระพันไปมูเมงไรเดอร์ถึงกับขอวิชาครับดูเป็น buff ที่โกงกับไม่ย่อท้อเหลือเกินนี่คงกระพันอ่ะไม่โดนตีอ่ะคงกระพันอ่ะอะไรมาเซ ขอฮิวหน่อยนะเออเลือดเด้งมาสองหมื่น เอาละจ้ะปกป้องตัวเองหน่อยละกัน เดี๋ยวขีดนะ โนเอลโลหมดได้แล้วเออโนเอลโลหมดอะปิ้วแปดพันโคตรสกิดเฮ้ยมาเด้เคียนเจ็ดหมื่นครับปิดกั้น barrier แล้วนะว้าย เอ้า ตัวปิดกั้น barrier น้องเครียดเลยทำพี่โมซากูแล้วพี่โมซากูชูตัวเองไม่ได้ไงไหวครับไล่เครียดเลยมาเด้ โอ้โหดูดีซูซีมากคงกระพันแบบ ให้ตื่นเต้นหน่อยละกันพี่มีคงกระพันนะน้อง เออคงกระพันจ้า <laughs> คือ Black Clover เนี่ยเวลาโดนเผาห้าสิบ turn ใช่ไหมมันจะลดเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ทุก turn แต่พอมีคงกระพันเลือดไม่ลดนะเพิ่งรู้เหมือนกันตีเลยเรียบร้อย โดนอลิกับเฮเลนปิด job มาใจร้าววันนี้สุ่มกาชาสะใจจริงโอเคครับถ้าไม่ชอบฝากกดไลค์ติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับกายหงิด Channel นะครับผมและเป็นกำลังใจกับใจร้าวที่โดนกระทืบทุกครั้งที่กายหงิดสุ่มตัวใหม่นะครับ
เอากูมาฆ่าแท้ๆ
ขอบคุณเพื่อนทุกคนมากครับแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้า bye ครับทุกคนเย้